สบายดีพี่น้อง <laughs> จมหยังจมหยัง
ส่งให้ลูกสาว
<laughs>
ก็ดากมาหอยเต็มนี่
เอาดากมาห้อยเต็มหัวพออยู่นี่ติ แดดแดดพี่น้อง มันมันแดดธรรมดาแดดฮ้อน <laughs> ฮ้อนคักอีหลีพี่น้อง แหมสาดมาแล้ว
เพิ่นเพิ่นสิฉีดน้ำก่อนว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นสิเข้าไปเฮ็ดงาน
ฉีดมันก็บ่เอ่อฉีดมันก็แห้งอยู่ดอกจ้าปูโลด มันแดดปานนี้
อย่าฉีดใส่ปากอย่าฉีดใส่สาดเด้อ
<laughs>
สาดที่เสีย สาดที่เสียแต่เมื่อคืนนี่กูยังเปียกเลย
ปูโลดแม่
อย่าอย่าฉีดมองสาดข่อยเด้อ
มันแห้งอยู่ดอก มันแดดแดดคักแดดแน่
เขาบ่มีป้ายคือเพิ่นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ แม่นจ้า
หน้าเวทีมาหอดพี่มองหันข้างหลัง
นานนานรถพอดีจ้า
มองหันหลังข้าง
<laughs>
อาเชิญนี่นะ
แม่ มาแล้วมาแล้ว มันมีพ่อนาจ้ะ พ่อนาฮอดนารถนี่ล่ะจ้ะ
ขนาดงานจ้างยัง
<laughs>
เก็บรายละเอียด รายละเอียดแบบนี้เนี่ยเออได้แล้วเก็บรายละเอียด
หมายไว้เด้อแม่เด้อหามัน
เป็นยังเพิ่นมาเอาออกเด้อ
หาเด็กมาหามันหลงกันคนหลาย หามันหลง
ฮอดพี่อีหลีตีห้องห้านน่ะ
แม่นแม่นี่ล่ะ ฮอดหนารถนี่ล่ะแม่ฟ้อหนามันมีฟ้อหนานำ
ใกล้บนบนเนี่ยฮอดหน้ารถน่ะพอดีแล้วเนาะ คอยมาอีกยังวะ
ขออีกแม่เพราะว่าหา
เนาะ
ขี่เหล่าขี่หยังหาเขายางถ่ายคลิปถ่ายหยังหน้าเวที หาเหยียบ เหยียบสาดเหยียบหยัง
ยังไม่อีกบางคนมันคือหน้าจอพอดี
นี่ล่ะไม่ใช่เข่งไม่ใช่เข่งก็จะเอาไปนี่ล่ะ
อ้าว
กำลังมาน่ะบอกไม่ใช่เข่งก็ย้าต่อกันไป
นี่สามคนที่ นี่นี่แหละมองเนี่ยกลางอ่ะมันมีกลางอ่ะ คุณไม่รับชม
มองกลางกันนานรถนี่ละแม่พอดีเลย
หมามาเชือก
<laughs>
หมามาเชือก
นานนานรถนี่พอดีละแม่กลางนี่นานรถคันนี้ บัตรเท่าใดแม่มื้อนี้บัตรละจักบาท
เพิ่นมาร้อยสี่สิบแต่ว่าเมื่อคืนนี่มนต์แคนนั่นร้อยห้าสิบยังม่วนเลยแม่เต้นว่าซั่น
<laughs> มื้อนี้อาจสิม่วนคือกันละแม่
ม่วน สาวมัดสาว มามัดกาดยืนกันอย่างมามัดกาด มัดไว้ มามัดกาดมามัดกาดกาดเข้าไปฮอดพุ่นนี่นะฮอดที่นั่น
เออ
เออนั่นล่ะสร้างให้แม่นะ อ่าสร้างไปมาเก็บตังค์พี่เด้อ
กินพร้อมสิผัดไทยมาแล้วก็ยำขนมจีนมา โอ้ยเขามาเป็นสตีพุ่นแล้ว
เด้อ
รับไปไปหนึ่งเข่าให้แล้ว
เนี่ยยายนาลีถามหายนะหิมะ
เขาก็มามีป้ายเขียน
<laughs> งานจักมื้อแล้วแม่
โอ้ จำได้อยู่ป้า
จ้า
ไอ้แฟนตายุเต้นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เบิ่งในคลิปอยู่ งานฮอดวันที่ ยี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อ มื้อนี้มื้อที่เท่าใดจ้ะ
มื้อนี้วันมื้อนี้ที่สองคืนที่สอง
อ๋อมื้อมื้อที่สอง
อยู่ในเบิ่งในนั่นผู้ใหญ่เนาะเบิ่งตัวจริงผู้น้อยๆนึง
คนพ่อลูกกับนอนเต็มละ
เอามองได้ตัวน้อย
อาจจะมันนอนตีบ่บ่
เนี่ยพ่อไอ้สาวต่อไปนะลูก
ต่อหลังที่สาวก็ได้
บ่ได้เอาคนตอกตอกจำๆเด้อแต่รถสิบล้อเหยียบเด้อ เอาซุ้มนั่นมา
แม่เขามาฉีดน้ำแล้วเทศบาล
โอ้ยบ่ให้ฉีดบางนี้ดอก
บอกอย่างคิ้วก็ต้องฉีดด้วยบางทีสายแล้ว
บ่ต้องฉีดดอก มันบ่ได้เต้น เจ๊
เจ้าบุญแขนว่าอย่าถกขามันไง
ตัวน้อยมาติดกับล่างบ่
มัดตัว
มาทบมวยเด้อเดี๋ยวนั้น
นี่เนาะนั่น เนื้อฉมังปูสาดแต่งานใดงานนั่นตัว
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง